สวัสดีครับผม สวัสดี เพื่อนๆน้องๆแฟนคลับทุกท่านทุกคนนะครับ คลิปนี้ อี พี ที่สาม สำหรับ คลิปสอนขับรถยนต์ครับขับรถบรรทุกหกล้อครับผม คลิปที่แล้วเราศึกษากันถึงเรื่องการ สตาร์ทเครื่องแล้วก็ศึกษาอุปกรณ์ส่วนควบที่ใช้ในการขับ ระบบเบรกระบบไฟครับผม สวิตช์ไฟสวิตช์ขับเบรกครับ สำหรับ อี พี นี้คลิปนี้ มาศึกษาเกี่ยวกับการเทคนิคการใช้พวงมาลัยและการจับการหมุนพวงมาลัยที่ถูกต้อง ตามหลักวิชาการนะครับแล้วก็รวมถึงการใช้เกียร์ให้สัมพันธ์กับความเร็วครับ โอเคนะครับ อย่าลืมกดไลค์ครับผมกดแชร์แล้วก็กดติดตามช่องด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจครับ เข้ามาดูกันเลยครับว่าเทคนิคเป็นไงมั่งโอเคนะครับครับมาเข้าเรื่องเกียร์กันเลยครับผมเรื่องการใช้เกียร์ให้กับสัมพันธ์กับความเร็วครับ เกียร์หนึ่งนี่ เป็นเกียร์ที่มีแรง พลังแรงเหวี่ยงสูงนะครับ สำหรับรอบต่ำๆ ใช้สลับออกตัวครับ ออกตัวรถ ความเร็วอยู่ที่ประมาณ หนึ่งถึงห้า กิโลต่อ ชั่วโมงนะครับ ประมาณนี้ ส่วนเกียร์สองนี่เป็น เกียร์ที่มีกำลังทดมาจากเกียร์หนึ่งนะครับ ส่วนใหญ่แล้วจะใช้ออกตัวเหมือนกันครับใช้คู่กับเกียร์หนึ่ง ความเร็วของเกียร์สองนี่ limit สูงสุดอยู่ที่ประมาณยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับสำหรับเกียร์สอง ถ้าเริ่ม จะทื่อจะอื้อแล้วก็เราก็ต้องเปลี่ยนเป็นเกียร์สามนะครับ ครับผมต่อไปเป็นเกียร์สามครับผมเกียร์สามนี่ ผลักมาด้านหน้าครับ ผลักมาด้านหน้า ผลักมาด้านหน้าแล้วก็เร็วของเกียร์สามนี่อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบกิโลเมตรขึ้นไปครับจนไปถึง สามสิบถึงสามสิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ถ้าความเร็ว ระดับนี้แล้วเสียงเครื่องมันจะอื้อจะอึงแล้วก็ต้องเปลี่ยนเป็นเกียร์สี่นะครับ รอบเครื่องก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย รอบถึง สองพัน รอบนะครับสำหรับก่อนก่อนจะเปลี่ยนเกียร์ สำหรับเกียร์สี่นี่ก็ ดึงมาข้างหลังนะครับ ดึงมาข้างหลังอย่างนี้ครับตรงข้ามกับเกียร์สาม ความเร็วของเกียร์สี่นี่อยู่ขั้นต่ำอยู่ที่ ห้าสิบ เอ่อจากสามสิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงถึงห้าสิบถึงห้าสิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ได้ความเร็วมากกว่านี้ก็คงไม่ได้นะครับเพราะว่าเกียร์นี่มัน limit อยู่ที่ ห้าสิบถึงห้าสิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ต่อไปเป็นเกียร์ห้าครับเกียร์ห้าก็ผลักมาข้างหน้าดึงขวาสุดแล้วก็ผลักไปข้างหน้าครับ ปล่อยว่างก่อนครับ เกียร์ห้านี้ความเร็ว limit ต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบห้ากิโลเมตรขึ้นไปครับถึงแปดสิบกิโลเมตรนะครับ ครับผม หลังจากนั้นก็เป็น เกียร์หกครับเกียร์หกนี้ดึงมาตรงตรงข้างกับเกียร์ห้าครับมาด้านหลัง เกียร์ limit ของเกียร์หกนี่ความเร็ว ก็ร่วมๆประมาณแปดสิบกิโลเมตรขึ้นไปนะครับเท่ากับเกียร์ห้าแต่ว่าสูงสุดของมันอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ limit สูงสุดที่วิ่งได้นะฮะ แต่เราคงไม่วิ่งถึงขนาดนั้นกันนะครับเพราะว่ารถบรรทุก วิ่งเร็วก็ผิดกฎหมายนะครับ ครับผมสำหรับ การใช้เกียร์กับความเร็วก็ ประมาณนี้นะครับเวลาขับจริงๆขึ้นสนามจริงๆเราก็ ศึกษาไปเรื่อยๆครับผม ตอนแรกนี่ก็เพื่อประสบการณ์ก่อนนะครับเพื่อเป็นแนวทางก่อน พอเราเก่งเราก็จะรู้เองว่าต้องใช้ความเร็วอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ต่อเกียร์นะครับผม โอเคครับต่อไปเรามาศึกษาเรื่องการใช้พวงมาลัยครับผมตามหลักวิชาการแล้ว พวงมาลัยนี่ต้องจับในลักษณะคือ เก้านาฬิกาครับเก้านาฬิกา แล้วก็สิบห้านาฬิกาครับ คือถ้าถ้าจับพวงมาลัยที่ทะมัดทะแมงได้ถูกต้องที่สุดครับ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายก็ให้ มือขวาดันครับแล้วมือซ้ายดึงครับ มือขวาดันมือซ้ายดึงครับ เลี้ยวขวาก็เหมือนครับ เวลาคืน นี่พวงมาลัยตรงนะครับพวงมาลัยตรงเวลาเลี้ยวขวาก็มือซ้ายดันมือขวาดึงครับมือซ้ายดันมือขวาดึงครับ อย่างนี้ไม่ได้นะครับอย่างนี้ผิดหลักวิชาการครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วถ้าถ้าเก่งแล้วก็เหมือนก็จะทำอย่างนี้แล้วครับผม แล้วอีกอย่างคือเวลาเลี้ยว เวลาเลี้ยวขวาหรือเลี้ยวซ้ายนี่ ห้ามหงายมืออย่างนี้นะครับ ถ้าหงายมือจากพวงมาลัยอย่างนี้ ถือว่าผิดหลักวิชาการครับผม อันตรายด้วยครับ โอกาสที่พวงมาลัยจะตีมือเรานี่ถอนไม่ทันครับมือนี่ออกมาไม่ทัน ถ้าอย่างเวลาเกิดอุบัติเหตุหรือว่า เครื่องดับ พวงมาลัยมันจะตีกลับทันทีนะครับเราดึงมือไม่ทันครับ โอกาสที่พวงมาลัยจะตีมือนิ้วส้นนิ้วหักมีนะครับ ตามหลักจริงๆต้องเวลาเลี้ยวก็คือ ถ้าเป็นถ้าเป็นเลี้ยวซ้ายก็ มือขวาดันมือซ้ายดึงครับ ขวาดันซ้ายดึงครับ คืนก็เหมือนกันครับพวงมาลัยก็ ซ้ายดันขวาดึงครับซ้ายดันขวาดึง ครับ ถ้าเป็นถ้าเป็นเลี้ยวขวาก็ซ้ายดันขวาดึงครับ ซ้ายดันขวาดึงครับ ต่อเนื่องกันครับมืออย่าปล่อยจากพวงมาลัยครับเวลาคืนก็ ซ้ายดึงขวาดันครับซ้ายดึงขวาดัน อย่างนี้ครับ คือลักษณะของการใช้พวงมาลัยที่ถูกต้องนะครับ ถ้าหงายมือนี้ถือว่าผิดครับ ซ้ายขวาก็เหมือนกันครับถือว่าผิดครับ โอเคนะครับ ต่อไปครับเบรกมือนี่ ตอนนี้เราดึงอยู่นะครับตอนนี้รถจอดสนิทดึงเบรกมือไว้อยู่ครับ ถ้านั้นก็ปล่อยลงครับนี่คือตอนปล่อยเบรกมือนะครับ นี่คือดึงครับดึงก็ให้มันดังออกมานี้นะครับ โอเคนะครับครบถ้วนครับผมสำหรับ เทคนิคการใช้เกียร์ให้สัมพันธ์กับความเร็วครับแล้วก็ใช้พวงมาลัย เทคนิคการจับการหมุนพวงมาลัยที่ถูกต้องตามหลัก วิชาการนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์เป็นแนวทางให้พี่ๆน้องๆท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมหรือว่า ท่านใดที่มีประสงค์จะ ฝึกขับรถครับผม ที่ยังขับไม่เป็นฝึกขับใหม่ๆก็ น่าจะได้เป็นประโยชน์มากๆนะครับหวังว่าเป็นอย่างนั้นนะครับผม สำหรับคลิปนี้ถ้าชื่นชอบก็ ช่วยกดไลค์ครับผมกดแชร์แล้วก็กดติดตาม ทางช่อง Songchannel ด้วยนะครับเพื่อเป็น กำลังใจให้ช่องนะครับ สำหรับพี่ๆน้องๆท่านไหนที่ยังสงสัยหรือว่า มีอะไรจะถามก็เม้นมาถามใต้คลิปได้นะครับผมยินดีตอบทุกคำถามครับสำหรับคลิปนี้ก็ จบแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับหนึ่งสอง ครับผม สำหรับสำหรับคลิปนี้ก็ หวังว่าจะเป็นประโยชน์เป็นความรู้ สำหรับท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ สำหรับทุกท่านที่สนใจสำหรับ <laughs> สนใจที่จะ